รอไปก่อน
ไม่ใช่ต้องให้ความแตกแยกมันหายไปก่อน
ใช่รอให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ก่อน
ไอ้สิ่ง ก่อนแล้วพอเดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งทุกพรรคมาจับมือกัน
ครับ
จากนี้ไปจะเสนอนโยบายต่อพี่น้องประชาชนให้เลือกพวกผมเป็นผู้แทนราษฎร
ครับ
บนความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน แต่ยุติความแตกแยกก่อนนะครับ
ครับ
เพราะความแตกแยกถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ผมไม่เห็นว่าจะควรเลือกตั้งเลยไม่สมควร
ครับคนไทยเราคิดว่าการปฏิวัติรัฐประหารไม่น่าจะมีแล้วแต่ก็เกิดขึ้นสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกชาติชายแล้วอยู่ๆก็มาเกิดขึ้นเมื่อปี 49 อีก มันยังไงฮะ
ขอ ให้ความเห็นหน่อยได้ไหม
เชิญครับ
จากความเป็นจริงกันแล้วกันคือผมอยู่ในเหตุการณ์ 23 กุมภาพันธ์ 34 ณชาติถูกปฏิวัติ
ครับ
19 กันยายน 49 คุณทักษิณถูกปฏิวัติคุณเอกเชื่อไหมทั้งสองเรื่องเนี่ยปฏิวัติเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะผู้ทำปฏิวัติได้ข่าวว่าตัวเองจะถูกย้าย
อืม จะโดนปลดจากตำแหน่ง
บรรทัดสุดท้าย ถูกย้ายอย่าเพิ่งจะใช้คำว่าปลดหรือถูกย้ายกันแล้วกัน
อืม ครับ
ทั้งสองกรณีเป็นอย่างนั้น
อืม
ซึ่งมันไม่ได้ออกมาเป็นข่าว
ครับ
แต่แรงผลักดันดลบันดาลใจให้ทำเนี่ยเป็นอย่างนั้น
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ก็แสดงว่าปฏิวัติโดยคนคนเดียวเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้ง
อืม
ก็ 23 กุมภาพันธ์ 34 เนี่ย
ครับ
ผมก็เคยเป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนั้นที่ถูกปฏิวัติเนี่ย
ครับอยู่บนเครื่องบินด้วย
ผมไม่ได้อยู่มันได้อยู่
อืม
หลายคนอยู่กับท่านชายผมส่งท่านที่บ้านเช้าวันนั้น
ครับ
แล้วผมคุยกับท่านไว้เยอะแยะเลยก่อนที่จะมีการปฏิวัติ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าเช้า 23 กุมภาพันธ์ 34 ก็คือคืน 22 กุมภาพันธ์ 34 เหตุการณ์บ้านเมืองตอนนั้นเป็นยังไง
ครับ อืม
ผมนั่งอยู่กับท่านชาติชายเป็นยังไงคืน 22 กุมภาพันธ์ 34 แล้วท่านถูกจับตัวตอน 11 โมง
อ่า
23 กุมภาพันธ์ 34 เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
ครับ
แล้วพอถูกปฏิวัติไปแล้ว ชาติต้องไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วกลับมาแล้วผู้ที่นำคณะปฏิวัติรสช.ตอน 23 กุมภาพันธ์ 34 พี่เต้พี่จอร์จพี่สุจินดาอะไรเนี่ยนะฮะรุ่นนั้นนะฮะ
ครับจปร5
ก็มาหาณชาติที่บ้าน
ครับ
เอาดอกไม้มาเบิ่มเลย
อืม
มาขอขมา
อ่า
ผมยังอยู่ผมก็อยู่ในเหตุการณ์
เข้าใจกันผิด
ไม่ <laughs> ก็มาขอขมา
ครับ
แล้วจำได้พี่จอร์จซึ่งท่านก็เสียไปแล้วณชาติก็เสียไปแล้วคงไปคุยกันข้างบนนะ
อ่า
พี่จอร์จบอกว่าผมมาขอโทษพี่ชาติกันแล้วกันว่าพวกผมปฏิวัติพี่ชาติตอนนั้น
ครับ
ณชาติก็เข้าไปกอดคอบอกเฮ้ยไม่มีอะไรหามากินเหล้ากันดีกว่า
อืม
ณชาติเป็นคนแบบนั้น
อืม
จริงๆแต่คุณทักษิณไปอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม
นึกถึงภาพคุณทักษิณมากอดคอกินเหล้ากับคุณสนธิหน่อยดิ
อืม
ไม่ได้เลยใช่ไหมเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมแต่ณชาติทำได้
ครับ อืม
แบบนี้เป็นต้น มันถึงไม่มีบานปลายมันถึงปัญหามันไม่เกิด
อืม อืม ลูกผู้ชายบางครั้งก็ต้องกลืนเลือด
ไม่ใช่ก็ท่านชาติชายอาจจะผ่านมาเยอะ
ครับ
ท่านถูกจอมพลสฤษดิ์ให้ออกไปนอกประเทศ 16 กันยา 2500 ผมยังไปส่งท่านขึ้นเครื่องบินเลย
ฮะ
16 กันยา 2500 ใช่
ไปเป็นทูตที่อาร์เจนตินา อืม
ผมยังไปส่งท่านเครื่องบินท่านยังบอกเลยบอกให้ก่อนนะไปก่อนนะ
ครับ
16 กันยา 2500 แล้วมา 6 สิงหา 2531 ท่านรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
23 กุมภาพันธ์ 34 ท่านถูกปฏิวัติแล้วท่านก็กลับมากอดคอกับคนที่ปฏิวัติท่านกินเหล้าเฮฮากันอยู่
อืมอืม
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งสิ้น
ครับ
และนี่คือบทเรียนที่สอนมาให้ผมเติบโตขึ้นมาในสังคมไทยในสังคมการเมืองประเทศไทยว่าอะไรที่เราทำได้ที่จะนำไปสู่ความสงบสุข
ฮะ
ทำเถอะครับ
อืม
อย่าเอาคำว่าเสียหน้ามาขวางกั้น
ครับ
อย่าเอาคำว่าอะไรล่ะ ทำใจไม่ได้อะไรเนี่ยนะ
อืม
ผมเคยพูดไว้นะขอโทษตอนนั้นผมเป็นนักการเมืองเต็มตัวเป็นรองนายกเป็นสส
ครับ
ผมบอกว่ามนุษย์เนี่ย ทำ จรวดไปโลกพระจันทร์ก็ทำได้
ฮะ
ทำโทรทัศน์ถ่ายสดผ่านดาวเทียมทำมือถือเก่งพูดได้หมดเนี่ยทำอะไรได้ทุกเรื่องมนุษย์เนี่ย
ครับ
ทำไม่ได้อยู่เรื่องเดียวคือทำใจ
อืม
ฉะนั้นทำใจให้ได้ก่อนเถิดปัญหาจะละลายไปเยอะเลยครับ
อืม อันนี้หมายถึงทุกฝ่ายที่มีความขัดแย้งกันในสังคมไทยในปัจจุบัน
ผมเมื่อกี้ผมถึงบอกไงอย่าพูดอย่าเอาสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นและใจเราคิดไปเนี่ยเอานั่นมาขวางกั้นละ
ครับ
ทำให้การเจรจาเริ่มต้นไม่ได้
อืม
ตรงนี้เนี่ยถอดออกไปเถอะครับและเชื่อว่าความเป็นคนไทยด้วยกันขณะนี้เนี่ยทุกชาติทุกภาษาทั่วโลกเขาบอกประเทศไทยดีมาก
ครับ
ทรัพยากรทางธรรมชาติก็เยอะ Food for the World ก็เยอะ
อืม
การท่องเที่ยวก็ดีนะครับ อุปนิสัยไทยแลนด์เป็น Land of Smile ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีสร้างรายได้ให้กับคนไทยมากๆทำได้แต่มาตายอยู่อย่างเดียวคือคนไทยทะเลาะกันยังไม่เลิกสักที
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนสนามรบในประเทศอาจจะไม่ได้ใช้อาวุธอะไรนะฮะเป็นสนามการค้าให้ประเทศไทยเข้าสู่การค้าเต็มตัว
ทำได้เยอะทำได้ดี
ครับ
คิดในมุมกลับสิ
ฮะ
ผมเจอชาวต่างประเทศบ่อยมาก
ครับ
เขาบอกว่าถ้าคนไทยหยุดความแตกแยกซึ่งกันและกันได้เนี่ยประเทศไทยจะกลายมาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงที่สุดในภูมิภาคนี้
อืม อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ผมเนี่ยไปเจอกับจีนกับอาเซียนกับอินเดียตลอดเวลา
ฮะ
เขาพูดอย่างนี้จริงๆแล้วก็ฝากถามผมมาบอกมิสเตอร์กรเมื่อไหร่คนไทยจะเลิกทะเลาะกันสักที
<laughs> แล้วท่านว่ายังไงครับ
ผมเองบอก ผมบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ทางการเมืองแล้วแต่ผมเห็น
ครับ
ภาพแล้วเนี่ยสามารถยุติได้
อืม
ก็อย่างที่แนะไปแล้ว 3-4 ข้อที่พูดกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ขอให้ทำเถิดและคนไทยไม่ใช่ศัตรูซึ่งกันและกันถ้ามองหน้ากันไปแล้วบอกคุณกับมึงกับกูเป็นศัตรูกันอันนี้มันไม่จบ
คุยกันไม่ได้อยู่แล้ว
จะบอกว่าให้เราเป็นคนไทยด้วยกันนะความแตกแยกในสังคมปัดมันออกไปมีอะไรที่เราจะช่วยกันได้เพื่อส่วนรวม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นเถอะครับ
อืม
แล้วเวลาไปคุยกับท่านนายกเนี่ยคุยกับท่านในส่วนที่อำนาจนายกรัฐมนตรีทำให้มันเกิดได้ก็คุยกับท่านตรงนั้น
ครับ ฮะ
นี่แนะไว้เฉยๆ
ฮะ
ไปบอกท่านนายกบอกว่าต้องทำอย่างนู้นทำอย่างนี้สินายกก็จะถามเราว่าผมมีอำนาจทำไหมล่ะ
อืม
ไอ้แบบนี้เป็นต้นจึงทำให้ปัญหาจบไม่ได้
ครับ อันนั้นเราทราบกันแล้วไปจับข่าวคุยในทางลับกัน เขาว่ากันว่าในหลายประเทศมีตระกูลหรือมีกลุ่มทางการเมืองนะอเมริกามีเคนเนดีที่อื่นก็มีกันเยอะแยะกลุ่มราชครูซอยราชครูเป็นแหล่งผลิตนักการเมืองชั้นดีท่านเป็นทายาทรุ่นที่3รุ่นที่4ของซอยราชครูจะมาทางการเมืองอีกไหมครับ
ราชครู ตอนนี้รุ่นที่4เข้าไปเป็นสสสระบุรีอยู่แล้วคนเดียว
ครับ
คือลูกของพี่ป๊อกฮะลูกของพี่ปองพลนะฮะ อดิเรกสารปางอดิเรกสารเป็นรุ่นที่
ครับ
4ผมเป็นเด็กๆรุ่นที่ 3รุ่นที่1ท่านจอมพลผินชุนวันท่านเผ่าศรียนนท์รุ่นที่2ชาติชายชุนวันประมาณอดิเรกสาร
ครับ ครับ
รุ่นที่3ไกรศักดิ์ชุนวันปองพลอดิเรกสารกรทัพพลังศรี
ฮะ
เนี่ยรุ่นที่4ก็มีลูกของรุ่นเราเพิ่งเข้าไปคนเดียวครับตอนนี้เป็นสสสระบุรี
ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในพรรคฝ้าของรัฐบาล
ก็ไปอยู่รวมใจไทยนะตอนนี้
ครับ
ใช่คิดว่าอย่างนั้น
ดังนั้นรุ่นที่3ก็มีสสท่านหนึ่งรุ่นที่4ก็มีสสท่านหนึ่งท่านไกรศักดิ์ก็ยังเป็นสสประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยนะครับอันนี้ กลุ่มราชครูจะช่วยเหลือประเทศได้ยังไงบ้างในยามปัจจุบันหรือว่าต่อไปในอนาคต
กลุ่มราชครูเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนิดของสังคมการเมือง
ครับ
ไม่มีอำนาจไม่มีบารมีพอที่จะไปช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองได้หรอกครับ ปัญหาของประเทศชาติต้องคนไทยทุกส่วนเข้ามาช่วยกัน กลุ่มราชครูเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวนิดๆเท่านั้นเอง
อืม
บังเอิญเรารับช่วงกันมานานนะครับ แต่ว่าความที่จะแก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองเนี่ยอย่างที่ผมคุยกับคุณเองมาเนี่ย ทุกฝ่ายต้องเข้ามาช่วยกัน
ครับ
โดยอย่าไปมีวาระของส่วนใดส่วนหนึ่งมาขวางกั้น ผมฟังดูแล้วเนี่ย มันเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาขวางกั้นอยู่เรื่อยความสงบสุขของบ้านเมืองจะไม่ยุติ
ครับ
ใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงว่า พอพูดถึงว่าผมจะหยุดยุตินะท่านนายก แต่ท่านนายกต้องไม่ยึดทรัพย์ท่านทักษิณนะ
ครับ
แล้วมันจะจบยังไงล่ะเพราะอำนาจที่จะเพิกถอนการให้ยึดทรัพย์ไม่ถูกยึดทรัพย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ครับพี่กรณ์ครับเหลือ1 นาทีอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านชมคนหลังม่านชมพี่กรณ์อยู่ขณะนี้เนี่ย เชิญเลยครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับทุกฝ่ายทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในขณะนี้ผมอยากจะเรียนเลยว่า ยุติได้ครับ เอาสิ่งที่เป็นความเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของใครเนี่ยเอาส่วนของท่านเข้ามารับรู้และแก้ปัญหาในส่วนที่ท่านเกี่ยวข้องด้วยท่านสสครับท่านนายกรัฐมนตรีครับท่าน รัฐมนตรีทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วยกันแก้ไขได้ครับเพราะบรรทัดสุดท้ายแล้วเราไม่ใช่ใครเลยคนไทยทั้งนั้นล่ะ และผลความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยประเทศชาติโดยภาพส่วนรวมเสียหายหนักมากๆครับขณะนี้ขณะที่ท่านขัดแย้งกันอยู่ขณะนี้ ความเสียหายต่อประเทศไทยความเสียหายด้านธุรกิจการลงทุนการเสียหายต่อภาพพจน์นักท่องเที่ยวที่จะมา40 กว่าประเทศเขาบอกแล้วว่าไม่ให้ประชาชนเข้ามารายได้คนไทยหายไปหลายหมื่นหลายแสนล้านบาทขอให้ท่านหาทางลงตัวกันให้ได้เถอะครับแต่วิธีการเนี่ยผมแนะไปแล้วคุยกับคุณเอกไปแล้วว่าอย่ามาประกาศก่อนว่าจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนี้นัดพบกันให้เงียบๆทำได้ท่านก็ทำกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่ต้องเอามาแถลงข่าวจนกว่าได้ข้อยุติแล้วขอแนะนำอย่างนั้นแค่นั้นก่อนครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับ
ดีครับ
คงจะต้องไม่ต้องขยายความอะไรกันต่อนะครับเพราะว่าสรุปกันอย่างชัดเจนวันนี้คนหลังม่านผมณัฐพล กรรณสูตรกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณกรณ์ ทัพพะรังสีครับก็ตั้งใจจะทำทุกอย่างเพื่อบ้านนี้เมืองนี้ของเรานะครับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะพูดคุยกับทางรายการอยากจะติชมอยากจะพูดคุยกับคุณกรณ์ ทัพพะรังสีส่งอีเมลเข้ามาได้นะครับตามหมายเลขที่ปรากฏทั้ง ณัฐพล99@gmail.com และ bchannel.tv@gmail.com เช่นเดียวกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ